สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับปิงปิงเมื่อไร แสดงว่าเราจะได้พบกับนิทานสนุกๆแน่นอน ช่วงนี้คุณแม่เล่าให้ปิงปิงฟังว่ามีข่าวเกี่ยวกับภัยใกล้ตัวเด็กหลายอย่างที่เราต้องระวังเลยค่ะ โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงอย่างปิงปิง ก็เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศนั่นเอง วันนี้ปิงปิงเลยนำวิธีดูแลและป้องกันตัวเองจากภัยล่วงละเมิดมาฝากกันค่ะ ไปดูกันเลย
ปิงปิงไม่ยอม เรื่องโดยคุณแม่เอง ภาพโดยสุวิมลหลูไพบูลย์ วันนี้มีครูผู้ชายมาแทนครูหวายท่าทางใจดี ทอฟฟี่ถุงใหญ่มาแจก ใครอยากได้แลกให้ครูหอมที ปิงปิงเล่าให้แม่ฟังตกใจรีบนั่งถามลูกเร็วรี่ ทอฟฟี่มาแลกกับหอม ปิงปิงลูกยอมหรือไม่คนดี ทอฟฟี่หนูไม่ชอบอม ถ้าเป็นขนมอาจคิดอีกที อย่ายอมอย่ารับทั้งนั้น แม่สอนเร็วพันปิงปิงฟังนี่ ใครเอาของมาหลอกล่อ มากอด มาขอจับจิ๋มหนูนี้ ไม่ยอมตะโกนบอกไม่ แล้ววิ่งให้ไกลรีบหนีรีบหนี หอมแก้มจุ๊บปากไม่เอา ใครทำกับเราบอกแม่ทันที ร่างกายนั้นเป็นของหนู แม่ย้ำให้รู้สิทธิ์หนูพึงมี วันนี้แม่มารับสาย คุณครูผู้ชายแอบมาเสาสี มายืนส่งยิ้มรีรอ ยื่นขนมห่อร่อเด็กมานี่ ให้ครูจับจิ้มทีนึง ขนมรังผึ้งครูยกให้ฟรี ปิงปิงรีบถอยออกมา ร้องบอกเพื่อนว่าวิ่งหนีวิ่งหนี ครูชายมองหาเด็กอื่นหลอกล่อหยิบยื่นขนมอีกที เด็กๆวิ่งหนีผวาเจอแม่ข้างหน้าให้ช่วยเร็วรี่ เด็กๆทั้งกลัวทั้งอายเล่าถึงครูชายทำสิ่งไม่ดี รุ่งขึ้นแม่บอกครูใหญ่เด็กไม่ปลอดภัยจัดการเดี๋ยวนี้ ครูใหญ่ให้ครูชายออกแม่ทุกคนบอกโล่งใจเสียที ปิงปิงดีใจกอดแม่คำสอนแม่แท้ช่วยลูกคนนี้
ปิงปิงไม่ยอม เป็นนิทานที่สอนให้เพื่อนๆ รู้จักป้องกันตัวเอง จำไว้เลยค่ะว่าเราจะไม่ยอมให้ใครมากอด มาหอม มาจุ๊บ หรือมาจับเนื้อต้องตัวเรา โดยเฉพาะอวัยวะใต้เสื้อผ้า อย่างเช่น ก้น หน้าอก จู จิ๋ม ของเรา ถ้ามีใครมาขอดูมาขอจับ ให้เราพูดดังๆเลยว่าไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ครับ และที่สำคัญที่เพื่อนๆห้ามลืมเด็ดขาดก็คือ ให้รีบไปบอกคุณพ่อคุณแม่ทันที เพราะคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนที่ช่วยเราให้ปลอดภัยค่ะ จำไว้ให้แม่นกันเลยค่ะ แล้วพบกับนิทานสนุกกับปิงปิงได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ปิงปิงสวัสดีค่ะ